การต่อยอดเลี้ยงโคขุนสู่เมนูสเต็กเนื้อเกรดพรีเมียมแสนอร่อย Bangkok Halal Beef อาชีพสร้างรายได้ครับ สายชิมเนื้อพลาดไม่ได้เลยครับ กับสเต็กเนื้อโคขุนเกรดพรีเมียม Bangkok Halal Beef ซึ่งที่นี่จะมีทั้งเนื้อสเต็ก เนื้อสไลด์ เนื้อชาบูที่นุ่มมาก เนื้อไม่เหนียว ให้ลูกค้าได้เลือกเป็นเนื้อสดนำไปทำอาหารทานที่บ้าน หรือจะเลือกเนื้อในส่วนต่างๆ ทั้งสันใน สันนอก ribeye สันคอ picanha T-bone รักบี้ cap ribeye ให้ทางร้านย่างพร้อมเสิร์ฟทานร้อนๆ คู่กับซอสพริก พริกเกลือที่ร้านเลยก็ได้ครับ ซึ่งทางร้านจะมีบริการค่าย่างเพียงชิ้นละ 20 บาทเท่านั้น และยังสามารถเลือกระดับความสุกของเนื้อได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเมนูสเต็กเนื้อมื้ออร่อย รสชาติเข้มข้น หวานนุ่มมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งหลายคนคงเคยได้ไปลิ้มลองความอร่อยของเนื้อโคขุนคุณภาพ ของที่ร้านกันบ้างแล้ว ขณะที่ราคาเนื้อแต่ละชิ้นที่ร้านนี้ เป็นราคาที่จับต้องได้ไม่แพงจนเกินไปทำให้ในแต่ละวันจะมีลูกค้าแวะเวียนกันมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องครับ
โดยร้าน Bangkok Halal Beef นะคะ สเต็กเนื้อโคขุนที่มีจุดเด่นก็คือขุนเองเลี้ยงเองและก็ขายเองค่ะ ซึ่งนำเอกลักษณ์ของพันธุ์ Black Angus ก็คือเนื้อนุ่มและก็ไขมันแทรกในเนื้อด้วย บิ้วกับอาหารและผสมกับธัญพืชด้วย ก็ให้ความนุ่มและไขมันแทรกเพิ่มขึ้น ก็คือง่ายๆ คือเนื้อจะดีต้องอยู่ที่สายพันธุ์กับอาหารคู่กัน2อย่างนี้ รวมถึงนะคะก็มีโรงเชือดอิบรอเฮมที่ผ่านมาตรฐานฮาลาลเรื่องราคาก็จะบอกว่าถูกมากค่ะ ราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 179 บาทถึง 299 บาท ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้า หรือว่าอยากมาลิ้มลองความอร่อยของเนื้อโคขุนเกรดพรีเมียมนะคะ สามารถแวะไปได้ที่ Bangkok Halal Beef พิกัดร้านจะอยู่ตรงข้ามบานาน่า 4 ค่ะ แยกมาสด้าถนนรวมมิตรยะลา หรือติดต่อนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0806510189 ค่ะ ก็สามารถไปอุดหนุนแวะเวียนไปชิมกันได้ค่ะ